สวัสดีครับหลวงกิจ Channel หลวงกิจมาแล้วครับเอาบ้านทรงจั่วแบบประยุกต์มาฝากครับ กระดาษ พื้นที่ใช้สอยครับ6 คูณ 7ครับ6 คูณ 7 6 คูณ 7 เมตรนะครับฝั่งโน้นลึกไป6 เมตรฝั่งด้านหน้านี้ก็คือ7 เมตรครับมี1ระเบียงครับ1 เมตร 50ห้องน้ำ1 เมตร 50ครับ แล้วก็ห้องรับแขก4 เมตรครับ4 คูณ 3นะ4 คูณ 3นะฮะห้องรับแขก ระเบียง1 เมตร 50คูณ 3ห้องน้ำ1 เมตร 50คูณ2 เมตรมีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำด้วยครับ1 เมตรครับ นี่ด้านข้างนะฮะด้านหลังด้านข้างครับหยดน้ำล้อมรอบหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะฮะหลวงกิจเอามาฝาก หลวงกิจ Channel เอามาฝากเป็นทางเลือกในการซื้อบ้านนะครับ ใจเสาเนี่ยใจเสาหน้า7ใหญ่ครับเกินครับเสาเกินครับเกือบหน้า8นะท่านผู้ชมนะโดนเหลาอ่อนลงไปนิดนึงฮะคานเสโอ้โหใช้ไม้หนานะครับไม้แผ่นใหญ่เห็นไหมครับท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่ฮะลองดูนะฮะ แล้วก็ ฝาบ้านก็ตีแบบแนวนอนครับ หลวงกิจเอามาฝากนี่ไม้ชิ้นใหญ่เลย ฝีมือดีลวดลายสวยงามนะครับหยดน้ำล้อมรอบหลังคายื่นออกมาประมาณ75 เซนรวมตั้งกระเบื้องนะครับนี่สวยงามครับ หลวงกิจเอามาฝากวันนี้ นี่ฮะมีมานั่งอยู่ข้างหน้าครับ3 เมตรครับมานั่งนะฮะ ฝีมือดีฝีมือดี บันไดทางขึ้น3ขั้นบันไดครับ1ระเบียงครับสวยงามครับ บานประตูทางเข้าบ้านนะฮะเป็นประตูบานประตูแบบสไลด์นะครับฝ้าเพดานตรงระเบียงก็เป็นแนวนอนบางใบนะฮะเป็นแนวเรียบบางใบนะครับก็ โอเคนะครับฝีมือดีห้องรับแขกขนาด3 คูณ 4 เมตรนะครับเห็นไหม มีห้องนอน2ห้องนอนนะบานประตูเปิดอยู่ผมเปิดไว้ฮะหลวงกิจเอามาฝากครับเป็นทางเลือกในการซื้อครับใครดู channel หลวงกิจก็บอกว่าดูมาจาก channel ของหลวงกิตติ ก็จะมีการมีส่วนลดให้ด้วยครับโทรมาเลยครับเจ้าของโครงการชื่อสำรวยค้าไม้ครับอันนี้คือห้องน้ำนะครับ1 เมตร 50คูณ 2 เมตรนะครับตีสมาร์ทบอร์ดไว้ตั้งพื้นแล้วก็ฝ้าเพดานแล้วก็ทุกแนวตั้งคือตีไว้แล้วครับพร้อมปูกระเบื้องครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ในห้อง นอนนะครับห้องนอนก็3 เมตร 50คูณ 3 เมตรนะครับโอ้โหโยกใหญ่จริงๆครับมุมมืดนิดหนึ่งนะฮะเป็นลูกเป็นหลุมแปดเหลี่ยมเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่1เท่ากันครับ1 เมตร3 เมตรคูณ50คูณ 3 เมตรครับนี่นะดูลักษณะการทำบ้านฝ้าเพดานเป็นหลุมแปดเหลี่ยมแนวเรียบนะครับท่านผู้ชม เป็นไงฮะฝีมือเป็นไงจัดจ้านนะครับจัดจ้านนะ โอเคครับเดี๋ยวเรา มาสรุปด้านนอกดีกว่าครับโอเคครับบ้านหลังนี้ครับสรุปเลยครับหน้ากว้างนะ7 เมตรครับลึกถึง6 เมตรนะครับมี1ระเบียงครับมี1ห้องรับแขกแล้วก็มี1ห้องน้ำ2ห้องนอนนะครับ นะทุกอย่างให้แบบโอ้โหคัดสรรเกรด A นะครับใครต้องการนะฮะ ดูจากช่องหลวงจิตก็ มาต่อรองได้นะครับนะคลิปวิดีโอ ที่เห็นนะครับอาจจะมีบางภาพมุมมืดนะฮะอันนี้ขอโทษด้วยเพราะว่ายังไม่มีไฟนะครับยังไม่มีไฟ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย นะครับหลวงจิตเอามาฝากครับเป็นทางเลือกในการซื้อบ้านนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับบ้านอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับห่างจากตัวเมืองแค่ ประมาณ5 กิโลครับ มาสี่แยกไฟโคกโพเท่าแล้วก็โทรหาได้เลยครับตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับวันนี้ต้องลาก่อนครับสวัสดีครับ